ถ้าคุณเป็นคนซึ่งไปเป็นกองเชียร์เวลาเขาจับใบดำใบแดง แล้วคุณชัยโยโห่ร้องแล้วคุณเฮ เวลาเขาได้ใบดำแล้วคุณเฮดังกว่าเวลาเขาได้ใบแดงเนี่ย คุณนั่นแหละ เป็นคนซึ่งไม่เห็นหัวอกผู้อื่น คุณนั่นแหละเป็นคนซึ่งไม่มี empathy lacking in empathy lacking นะฮะคือขาด empathy คือความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คือถ้าเขาร้องห่มร้องไห้แล้วเขาจับใบดำใบแดง เสร็จแล้วคุณกำลังท่องจำขึ้นใจ ว่านี่เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นทั้งที่ประเทศไทยไม่ได้ใช้ทหารเกณฑ์ในการสู้รบอะไรเลยเนี่ย เราไม่มีสงครามกับประเทศใดเลยเนี่ย ถ้าคุณยังบอกว่านี่เป็นนโยบายซึ่งจำเป็นเนี่ยนะฮะ คุณนั่นแหละขาด empathy คุณสรวิศมาเขียนลง 101 World คือผมอยากจะพูดเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ผมต้องอ้างอิงบทความนิดนึงมันจะได้มีอะไรอ่านเศรษฐกิจต้องสูญเสียอีกเท่าไหร่กว่าจะเป็นกองทัพที่สมัครใจเขาตีพิมพ์บทความนี้ใน 101 World ตั้งแต่ก่อนเกณฑ์ทหารรอบปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ เพื่อเตือนสติ ว่านโยบายซึ่งพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคซึ่งชนะการเลือกตั้งหาเสียงไว้ ก็คือจะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร พอมีการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเสร็จ ก็มีความพยายามในการที่จะบอกว่าโอ้ มีการสมัครมากขึ้น มันก็คงมากขึ้นนะฮะก็คุณมีกิจกรรมในการโฆษณาชวนเชื่อให้เขามาสมัครอ่ะ เขาก็คงสมัครมากขึ้นน่ะ แล้วมันพอไหมล่ะ มันก็ไม่พอคุณก็ต้องเกณฑ์อยู่ดีใบดำใบแดงก็ยังเต็มอยู่ดีระบบก็ยังเหมือนเดิม เกณฑ์เข้าไปแล้วไปฝึกฝึกเสร็จก็ไป ประจำการ ไปเฝ้าไปรับใช้ ไปปฏิบัติหน้าที่ที่เสียเวลาชีวิต ทั้งที่เป็นเวลาในการเรียนทั้งที่เป็นเวลาในการทำงาน เป็นเวลาในการสร้างตัวตน ผมอ่านย้อนหลังบทความนี้เขาลงไปหลายเดือนแล้วนะฮะ แต่มันยังโดนใจอยู่กองทัพไทยและรัฐบาลแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนวิธีระดมกำลังพล ด้วยการเพิ่มสิทธิประโยชน์ในการสมัครเป็นพลทหาร จูงใจให้ชายไทยเข้ารับราชการทหารแบบสมัครใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทว่ายอดผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกยังมีไม่มากพอขณะที่ยอดเรียกเกณฑ์ก็ยังไม่ลดลงต่ำพอ คำมั่นสัญญาที่จะยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารในอนาคตที่ถูกพูดถึงทุกปี จึงอาจจะยังคงเป็นเพียงอนาคตที่เลือนราง ก่อนช่วงแพร่ระบาดของโควิด -19 กองทัพไทยมีความต้องการพลทหารราวปีละครึ่งแสนนาย มันอยู่ที่เขาเรียกบางทีเขาเรียก 50,000 บางทีเขาเรียก 80,000 บางทีเขาจะเรียกเป็นแสน มันอยู่ที่เขาเรียกคุณอาจจะไปคิดว่ามันขึ้นกับปัจจัยนู้นปัจจัยนี้นะฮะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าเหล่าทัพจะเอากี่คน มันขึ้นอยู่กับคนเคาะ จากนั้นมีแนวโน้มลดลงอย่างรวดเร็วในห้วงวิกฤตโรคระบาด โดยลดลงไปเหลือเพียงแค่ 58,000 นาย ในปี 2022 ฉายภาพให้คนหนุ่มมองเห็นความหวังการลุ้นใบดำใบแดงอาจจะหมดไปในไม่ช้าแท้ที่จริงแล้วยอดความต้องการที่ลดลงไม่ได้สะท้อนถึงการปฏิรูปโครงสร้างการจัดสรรกำลังพลแต่อย่างใด หากแต่เป็นเพียงผลมาจากการที่พลทหารซึ่งครบกำหนดประจำการเลือกที่จะสมัครใจอยู่ต่อ ในห้วงเวลาที่มีวิกฤตโรคระบาดที่ยังไม่คลี่คลายลงความต้องการเรียกการเกณฑ์ใหม่จึงลดลงไปตามสัดส่วนจากนั้นความต้องการก็พุ่งกลับมาอยู่ระดับที่ใกล้เคียงเดิมในปี 2023 อยู่ดี นอกจากการรับสมัครออนไลน์ซึ่งเสร็จสิ้นไปก่อนเทศกาลเกณฑ์ทหารหลายเดือนผู้ที่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหาร ยังมีทางเลือกอีกทางหนึ่ง และนั่นก็คือการสมัครเป็นพลทหารณสถานที่ทำการตรวจเลือกในวันเกณฑ์ หรือที่เรียกกันว่าสมัครหน้างาน แต่ในแต่ละปี ผู้ที่เลือกเส้นทางนี้มีอยู่ประมาณ 20,000 คน เหตุผลสำคัญคือการสมัครใจเป็นพลทหารมาพร้อมสิทธิ์ในการลดเวลาประจำการลงกึ่งหนึ่ง ขณะที่หากไปรอลุ้นจับได้ใบแดงหรือใบดำจะต้องเข้าประจำการเตรียมระยะเวลาเต็มเลยทั้งหมด 1-2 ปีขึ้นอยู่กับวุฒิการศึกษาสำหรับผู้สมัครใจจำนวนหนึ่งการเลือกสมัครหน้างานจึงหมายถึงการซื้อความแน่นอนให้กับการวางแผนอนาคตข้างหน้า ซึ่งยากจะสรุปว่าเป็นความสมัครใจมากน้อยเพียงใดมันไม่ได้สมัครใจแล้วฮะมันไม่รู้จะทำยังไง มันไม่อยากเสี่ยงในการจับบางคนเขายอมเสี่ยงไงที่เขาไม่ได้วางแผนชีวิตไว้เขาก็ยอมเสี่ยง หรือบางคนเขาแค่ยอมเสี่ยงเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้ใบดำอยู่บ้าง คือมันควรจะเลิกไปทั้งหมดเพราะว่ามันไม่ควรจะต้องเป็น มันไม่มีข้ออ้างฮะ มันไม่มีข้ออ้าง ผมอยากจะเห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ที่คุณบอกว่าเลิกไม่ได้เนี่ยลองดิ ลองไม่มีอ่ะ ลองไม่มี สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนอื่นคืออะไรรู้ไหมฮะ ไม่มีใครตายก่อนอื่นไม่มีใครตาย เพราะหยุดเกณฑ์ทหารเนี่ยก่อนอื่นคือหนึ่งไม่มีใครตาย ผมถามอยู่เสมอว่าจะมีใครตายไหมถ้าเลิกเกณฑ์ทหารไม่มีเลยจะไม่มีใครตายแม้กระทั่งหนึ่งคน สอง คนตายจะน้อยลง จะไม่มีใครตายจากช่วงซึ่งโดนเกณฑ์ไป สาม งบประมาณเหลืออยู่แล้ว เหลือทำไงอ่ะ โอนกลับดิ ก็เก็บไว้ทำอย่างอื่นอ่ะปีหน้า ถ้าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็คืนมาเอามาแจกคืนประชาชน ทำอย่างก็ยาก ให้ผมเป็นนายกอะผมสั่งเลย จริงๆความสูญเสียที่สามารถนับวัดได้อย่างชัดเจนคือค่าเสียโอกาส ที่อาจจะทำให้พวกเขาต้องสูญเสียรายได้ที่ควรจะได้ไปโดยเฉลี่ยถึง 3.4 แสนบาทตลอดระยะเวลาที่ต้องทิ้งงานเดิมไปฝึกเป็นพลทหาร ระยะเวลาของการถูกเรียกไปเป็นพลทหารขึ้นอยู่กับวุฒิการศึกษาของผู้ถูกเกณฑ์ หากมีวุฒิการศึกษาระดับอุดมศึกษาก็จะถูกเรียกเกณฑ์เพียง1 ปีในทางกลับกันหากมีวุฒิการศึกษาระดับที่ต่ำกว่านั้นก็จะต้องรับใช้ชาติมานานถึง2 ปีแม้ระบบเกณฑ์ทหารแบบบังคับจะทำให้รัฐบาลต้องเสียงบประมาณสำหรับค่าจ้างทหารเกณฑ์น้อยกว่าระบบสมัครใจที่ต้องเพิ่มค่าตอบแทนให้ทัดเทียมกับค่าจ้างในตลาดแรงงาน เพื่อดึงดูดคนที่สามารถเข้ามาในกองทัพแต่ก็เป็นที่เห็นชัดเจนแล้วว่าต้นทุนของการเกณฑ์แบบบังคับไม่ได้มีแค่ด้านงบประมาณหากแต่มีทั้งต้นทุนต่อตัวผู้ถูกเกณฑ์เองต่อสังคมต่อเศรษฐกิจโดยรวม และต่อกองทัพเองด้วยการยกเลิกการเกณฑ์ทหารยิ่งช้าประเทศไทยยิ่งสูญเสียดังนั้นจึงถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลและกองทัพต้องเร่งทบทวนนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารที่มีอยู่ในปัจจุบันเปลี่ยนกองทัพไทยให้เป็นกองกำลังสมัครใจ ที่มีประสิทธิภาพมีศักดิ์ศรีทัดเทียมอาชีพอื่นๆทำให้คำมั่นสัญญาว่าจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารเปลี่ยนเป็นแผนและเป้าหมายที่ชัดเจนได้เพื่อให้การยกเลิกเกิดขึ้นจริงได้ในกรอบเวลาของอนาคตที่คนไทยฝากความหวังไว้ ผมย้ำเรื่องนี้อีกครั้งนะฮะ ถ้าผมเป็นนายกนะฮะผมสั่งวันแรกเลยฮะ ผมสั่งวันแรก มีใครจะตายไหมถ้าเลิกเกณฑ์เนี่ยไม่มี เหลือเงินด้วย ถ้าอยากซื้ออาวุธอยากซื้ออาวุธนะเอาเงินไปซื้ออาวุธ หรือเอาเงินไปฝึกเทรนทหารที่มีอยู่ให้ดีกว่านี้อีก ทำได้ทั้งนั้น นโยบายหมูหมู